oneD
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
นางเอกน้องใหม่อย่างเพิร์ธ วีริณฐ์ศราได้โชว์ทักษะคิวบู๊ในละครเจ้าสาวยืนหนึ่ง เป็นฉากที่สาวเพิร์ธจะต้องวิ่งไล่ตามโจรที่บังอาจมาขโมยของสำคัญอย่างแหวนแต่งงาน ซึ่งฉากนี้เราขอยกนิ้วให้กับเพิร์ธในความยืนหนึ่งเรื่องคิวบู๊เพราะไหนจะต้องต่อสู้กับโจรในชุดเจ้าสาวที่มีผ้ากรุยกรายไหนจะต้องมีฉากกระโดดถีบโจรอีกด้วย ดังนั้นก่อนถ่ายทำก็เลยต้องซักซ้อมกันอยู่หลายรอบ แต่ด้วยความที่นางเอกเขามือใหม่เรื่องแอคชั่นมันก็จะต้องมีเซมีวืดกันบ้างไม่ธรรมดาค่ะ
ถ้าอาจจะยังแบบไม่ถนัดทะแมงมากเท่าไหร่แบบไม่คล่องอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะสอนว่าเออมุมนี้นะเป็นแบบจังหวะมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็คือแบบช่วยเต็มที่เลยเพราะว่าเพิร์ธไม่เคยเล่นแบบพวกแบบแอคชั่นอะไรเงี้ยไม่เคยเล่นเลยค่ะกระโดดถีบเลยขาคู่ขาเดี่ยวมาหมดเลย
5 4 3 2
ก็เต็มที่ค่ะมีหอบบ้างแต่ว่าได้กินไอติมสักถ้วยก็จะชื่นใจก็จะหายแหละ character ก็จะแบบเป็นผู้หญิงสู้คนสู้คนก็คือสู้แบบสู้ตายิบเลยคือแบบใครมาทำแบบรังแกทำร้ายอะไรเงี้ยคือไม่ยอม
ทำปืนพังไปกี่อันแล้วครับ
นอนแปดอันแปดอัน ปืนบอกเหนื่อยจะแตกแล้วจ้า
ยังไงก็ฝากละครเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่งด้วยนะคะฝากติดตามกันด้วยทุกคนต้องชอบแน่นอนค่ะสนุกมากๆ
ผู้ใดได้เป็นแฟนนี่ตายยังเขียด
เจ็บใจแทบพันแต่เฮ็ดหยังบ่ได้